ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ มาอยู่ในเกม Black Clover M กันในเซิร์ฟเวอร์ไทยของเราวันนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการจัดเจ้าตัวละครโนเอลร่างชุดว่ายน้ำขึ้น5ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ และผมก็อยากจะเตือนคนที่ยังไม่ได้ทำการสุ่มเจ้าตัวละครโนเอลชุดว่ายน้ำและจะทำตัวละครโนเอลชุดว่ายน้ำเพียงแค่2ดาวเนี่ยผมแนะนำว่าให้ล้มเลิกความคิดนั้นจะดีกว่านะ เพราะถ้าเราจะทำตัวละครโนเอลชุดว่ายน้ำเพียงแค่2ดาวเนี่ยผมแนะนำว่าอัพไว้เพียงแค่0ดาวจะดีที่สุด ก็ขอบอกตรงๆเลยแล้วกันนะครับผมว่า passive 2ดาวมันแทบจะไร้ประโยชน์ไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเมื่อเริ่ม wave เนี่ยมันจะให้ผล barrier นะครับผมเทียบเท่ากับ 10%ของพลังชีวิตสูงสุด เป็นระยะเวลา 2 turn นะก็จะเป็นโล่เล็กๆอะครับผมซึ่งมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรแทบจะไม่แตกต่างจาก0ดาวเลย ก็ถ้าจะอัพจริงๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้อัพมาจนถึง 5 ดาวดีกว่านะครับเพราะบอกได้เลยว่า 5 ดาวตัวละครตัวนี้เป็นหนึ่งตัวละครที่โกงมากๆ ก็ถ้าถามว่ามันโกงยังไงเนี่ยก็มาดูกันที่ skill 5 ดาวนะครับเมื่อเริ่ม wave เนี่ยจะได้รับโล่พรแห่งวารีนะเทียบเท่ากับ 15%ของค่าพลังชีวิตสูงสุดเป็นระยะเวลา 2 turn ก็พูดง่ายๆนะครับเริ่มมาเนี่ยเราก็จะได้รับโล่ในการโจมตีเคาน์เตอร์ศัตรูได้แบบในทันทีโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องกาง skill 2นะครับผมสามารถตีศัตรูได้เลยนะ ขอแค่ศัตรูตีโล่เราไม่แตกก็พอ ข้อดีก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าเราจะสามารถทำการทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราคนหนึ่งเนี่ยสามารถทำการไล่ตีได้ด้วยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมว่าเราจะทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยสามารถไล่ตีพร้อมกันกับเราได้ยังไง ก่อนอื่นผมก็จะกางโล่ให้ตัวละครโลตัสนะ ใช้ skill 2ใส่โลตัสได้เลยนะครับเพราะโนเอลเนี่ยมันมีโล่วาลีอยู่แล้วมันจะได้ไล่โจมตีอยู่แล้ว แต่ว่าโลตัสไม่มีโล่วาลี ถ้าเราไม่ใช้ skill 2ใส่มันนะ ก็ใช้ไปเลยนะครับ ทีนี้มาดูการไล่ตีแบบ 2 ตัวกัน โนเอลก็ตีก่อนแล้วโลตัสก็ตีต่อนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ เรียกว่าเป็น combo ที่เกรียนดีมากๆ และหนึ่งข้อดีที่ตัวละครโนเอล0ดาวหรือว่า 2 ดาวทำไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มไอ้นี้นะครับผมการลดค่า cri rate นะครับหรือว่าจะเป็นการลด damage ที่ศัตรูทำได้ใส่เรานั่นเองนะจะทำให้ตัวละครโนเอลเนี่ยถึกขึ้นไป 24%เลยนั่นเองนะครับเพราะงั้นถ้าใครมีแผนที่จะอัพเจ้าตัวละครโนเอลเพียงแค่ 2 ดาวนะครับผมก็แนะนำว่าเก็บเศษเอาไว้นะครับผมไปอัพตัวละครในอนาคตจะดีกว่านะ อย่างเช่นจูเลียสถ้ามันเข้ามาในอนาคตเพราะตัวละครโนเอลเนี่ย0ถึง2ดาวนะครับผมมันไม่สามารถสู้กับตัวละครโนเอล5ดาวได้เลยจริงๆนะคือโนเอล5ดาวเนี่ยมันโกงมากๆ ต่อไปเราก็มาดูทางด้าน skill กันดีกว่านะครับผมว่าตัวละครโนเอลเนี่ยอัพ skill ไหนนำนะครับผมแล้วก็การ์ด skill เป็นการ์ดประมาณไหนนะ เอาจริงเนี่ยก็สามารถดูตามรูปที่ผมขึ้นให้ดูตอนนี้ได้เลยนะครับผมก็การ์ดที่ดีที่สุด 3 ใบแรกเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเป็นการ์ด3ใบนี้แหละ แต่ว่าถ้าเราไม่มีการ์ดพวกนั้นเลยเนี่ยเราก็สามารถใช้เป็นการ์ดสมุดอันนี้ได้นะครับผมสมุดเพิ่มความเสียหายที่ทำได้นะ การ์ดอันนี้เป็นหนึ่งการ์ดที่ดีมากสามารถใส่ตัว damage ได้ทุกตัวในเกมเลย หรือถ้าไม่มีการ์ดใบนั้นจริงๆเนี่ยก็สามารถมาใส่การ์ดตัวนี้ได้นะครับที่เป็นระดับ R นะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด 10%ต่อไปแล้วก็มาดู skill ไหนที่เจ้าตัวละครโนเอลควรจะอัพนำบ้างนะครับหลักๆ ถ้าเป็นโนเอล5ดาวเนี่ยผมอยากจะให้อัพ ulti นำนะจากนั้นก็คอยตามด้วย skill 2นะครับ ส่วนถ้าเป็นโนเอลที่ยังไม่ขึ้น 5 ดาว ผมอยากให้อัพ skill 2 ก่อนนะ เอาโล่หนาๆนะครับผมแล้วคอยตามด้วย ulti เหตุผลที่ 5 ดาวแล้วต้องอัพ ulti ก่อนเนี่ยก็เพราะว่าโนเอล5ดาวนะครับเราจะสามารถทำการเปิด turn ได้โดยการโยน skill ulti ได้เลยนั่นเองนะครับ ส่วนโล่เนี่ยคอยให้ตัวละครอย่างลาเดสกางให้ก็ได้นะ เพราะโล่ลาเดสถ้ากางไปแล้วมันจะต้านสถานะผิดปกติทุกอย่างเลยนะครับ เราจะไม่โดน stun หรือว่าอะไรทั้งสิ้น ก็จะเป็นโนเอลที่ผมคิดว่าโกงมากๆถ้าขึ้น 5 ดาวนะ เปิดมาก็สามารถทำการโยน ulti ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถตีเคาน์เตอร์ได้เลยนะ โดยไม่ต้องทำการบังคับให้กางโล่นั่นเอง มาในส่วนของพรสวรรค์กันบ้างนะครับ ก็พรสวรรค์ที่ผมจะแนะนำให้ปลดล็อกเนี่ยก็จะเป็นพรสวรรค์เพิ่มพลังโจมตีเวทบวก 7%นะครับ เพราะว่าโล่โนเอลเนี่ยมันหนาตามเวทนะ เพราะงั้นปลดล็อกพรสวรรค์อันนี้เนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับ ส่วนเราจะใช้คู่กับไหนก็ได้นะครับ จะให้เป็นผลเพิ่มอัตรา critical ก็ได้นะ หรือว่าจะใช้สลับกันนี้ก็ได้นะครับ เพิ่มความเสียหายเมื่อโจมตีบอส 10%ส่วนทางด้านสายสีเขียวเนี่ยผมก็แนะนำให้ใส่เป็นแม่นยำนะครับกับเจาะเกราะบวก 5 นะ แล้วก็ใส่คู่กันนี้นะครับโอกาส 20%ที่จะให้ผลของ buff ลด cooldown skill 2 ลง 1 turn เมื่อเริ่ม turn นะนี่ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะมาใส่คู่กับอันนี้ก็ได้นะครับผมให้ผลทนทานต่อ debuff นะครับเป็นเวลา 1 turn เมื่อต้านทานสำเร็จ ส่วนสีฟ้าเนี่ยใส่เป็นเพิ่มพลังป้องกัน 20%กับให้ผล buff พลังป้องกันตรงนี้ดีกว่านะครับผมคิดว่าใส่ 2 อันนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะสำหรับสีฟ้า ต่อไปแล้วก็มาดูทางด้านการจัดทีมกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับตัวละครโนเอลเนี่ย0ดาวถึง 5 ดาวก็จะมีการจัดทีมที่คล้ายๆกันนั่นเองนะสามารถจัดตามรูปที่ผมขึ้นให้ดูก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะเล่นกับตัวละครซีซั่นที่เราสุ่มได้มาอย่างเช่นในคลิปนี้เนี่ยผมก็สุ่มได้ทั้งตัวละครอย่างโกดนะครับก็สามารถใส่แทนแวนเจนได้นะส่วนตัวละครอย่างชามี่ร่างชุดว่ายน้ำเนี่ยก็สามารถใส่แทนตัวละครอย่างมิโมซาได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวละครชามี่เนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่มันจะสามารถทำการทำให้ทีมเราเนี่ยใช้ skill พิเศษได้บ่อยขึ้นนะเพราะตัวละครรุ่นพี่ชามี่จะมีความสามารถในการเพิ่มค่า SP นั่นเองนะครับแต่ว่าก็จะแลกมากับที่ทีมเราตายแล้วก็จะไม่มีโอกาสแก้ตัวนะเพราะงั้นถ้าใครต้องการ safe ๆก็มิโมซาได้นะครับ ส่วนโกชุดว่ายน้ำเนี่ยก็ buff ได้ทั้งพลังโจมตีแล้วก็ buff ได้พลังโจมตีเวทเพราะก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ดีมากๆ ส่วนตัวละครลาเดสเนี่ยถ้าจะให้มองหาใครมาแทนที่มาได้จริงๆเนี่ยก็ยากมากๆนะด้วยความที่มันเป็นตัวละครที่สามารถกางโล่ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ลบสถานะผิดปกติต่างๆ ก็ถ้าไม่มีลาเดสก็น่าจะเป็นมาแหละครับที่น่าจะเป็นทางเลือกที่ 2 นะ ส่วนในตำแหน่งแวนเจนเนี่ยก็สามารถไปใส่เป็นตัวละครอย่างวาลทอสก็ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้นะใส่เป็นแวนเจนก็ได้นะครับหรือไม่ก็เราไปเล่นเป็นมาคู่กับโลตัสก็ได้นะครับอีก2สล็อตด้านหลังตรงนี้เอาเป็นว่าตัวละครโนเอลเนี่ยมันเล่นกับตัวไหนก็เก่งแล้วกันนะครับผมเป็นตัวละครที่สามารถไปได้ทุกทีมจริงๆ ทีนี้เราก็มาทำการดูการเล่นของเจ้าตัวละครโนเอลร่างชุดว่ายน้ำ5ดาวกันดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวเรามาทำการท้าสู้กับทีมคนนี้แล้วกันนะครับเขามีตัวละครตึงๆถึง 2 ตัวเลยนะ ก็คือลิทแล้วก็ไลอานะครับผม 5 ดาวทั้งคู่เลย เป็นทีมสีเขียวล้วนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโนเอล5ดาวของเราเนี่ยจะสามารถเอาอยู่หรือเปล่านะ เริ่ม turn มาเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะได้เปิดก่อนนะครับเหมือนว่าจะเป็นทีมเราได้เปิดก่อนนะงั้นเราก็จะทำการ boost นะครับผมให้ตัวละครโนเอลเนี่ยทำการโยน ulti ตุ้มไปก่อนเลยแล้วกันนะเพราะว่าโนเอลไม่จำเป็นต้องกางโล่ใน turn แรกนะครับเพราะเรามี passive 5ดาวนั่นเองก็โนเอลตุ้มไปใส่ไลอานะครับมาดูกันว่า damage จะอยู่ที่เท่าไหร่แต่อย่าหวัง damage จากผมเยอะนะครับอยู่ที่190,000นะเพราะอันนี้มันเป็น ID รองของผมนะครับผมเรื่อง damage เนี่ยก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่ไม่ค่อยได้เข้ามาปั้นสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่เข้ามาแต่ดองตั๋ว หลังจากนั้นก็ให้ลาเดสเนี่ยทำการกางโล่ได้เลยนะครับคือฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะตายหมดแล้วนะแต่ว่าเขาก็น่าจะหิวเลือดกลับมาได้แล้วแหละ แล้วไลอาปาดผมมาตรงนี้นะครับผมแวนเจนเกือบตายแล้วนะ แล้วลิทก็ยิง skill มาต่อแล้วก็โดนโนเอลผมตีเคาน์เตอร์กลับไปโล่หายมาเลยตรงนี้ผมขอฮิวแวนเจนขึ้นมาสักหน่อยแล้วกัน และมิโมซาเขาก็ฮิวเลือดกลับคืนมานะครับแต่ว่าใน turn ต่อไปไม่น่าจะรอดแล้วแหละเอาจริงๆตรงนี้ผมไม่ต้องใช้ skill ในการกางโล่ก็ได้นะครับคิดว่าตีธรรมดาทีมเขาก็น่าจะตายหมดแล้วนะตีธรรมดาไปครับ แน่ไม่ตายหมดนะครับผมเหลือไว้ทำไมเลือดแค่นั้นงั้นก็เอาตัวละครอย่างแวนเจนเนี่ยทำการ skill ulti ไปเลยครับผมเพิ่ม buff ในการไล่ตีกลับนั่นเองนะแต่ว่าทรงนี้เนี่ยผมชนะแน่นอนนะครับเพราะฝั่งตรงข้ามเหลือเป็นแค่2ตัวเท่านั้นและโนเอลผมเนี่ยก็ยังสามารถทำการตีสวนได้อยู่นะครับเพราะว่าเวลาเริ่ม turn ใหม่มันก็จะให้โล่อันนี้กลับมาด้วยนะอันนี้จะเป็นข้อดีมากๆของโนเอล5ดาว ตีธรรมดาไปครับผมเรียบร้อย น่าจะจบแล้วแหละเอาเป็นว่าให้โนเอลปิดสวยๆแล้วกัน skill 1ไปเลยโนเอลเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นความโหดของตัวละครโนเอลร่างชุดว่ายน้ำที่ทำขึ้น5ดาวนะคือโหดกว่า0ดาวถึง2ดาวพอสมควรเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ทำการอัพดาวเนี่ยแล้วก็ไม่มีแผนจะทำขึ้น5ดาวผมก็แนะนำว่าค้างเอาไว้ที่0ดาวก็พอเพราะในเซิร์ฟเวอร์ Japan 0ดาวตัวละครโนเอลผมเนี่ยก็สามารถเคลียร์ได้ทุกคอนเทนต์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการลงดันนะครับที่มันต้องใช้สายสีแดงในการลงเนี่ยโนเอลก็สามารถแบกได้แบบสบายๆนะครับเพราะงั้นใครไม่มีแผนทำขึ้น5ดาวจะไปรอจูเลียสเอาโนเอลไว้เพียงแค่0ดาวก็เพียงพอต่อการใช้งานในการเคลียร์คอนเทนต์ PVP ทุกโหมดแล้วนะส่วน5ดาวเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็นการเปิดโหมด Easy กับเกมนี้เลยก็ว่าได้นะเพราะตัวละครตัวนี้จะ OP ขึ้นมากๆสำหรับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายนะครับ